ได้ยัง อืมนี่เราจับกันกลางวันนะครับกลางวันเราต้องจับตรงเสา
เมื่อกี้หนูจับ
แม่จับเก่งไหมเนี่ยอ้าว
ยังไม่ได้
โอเค
ไปไปไป
ตัวที่สอง
หลายตัวแล้ว
เหรอได้หลายตัวแล้วนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เห็นแล้ว
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวนะ
เนี่ยข้างบนน่ะ
พี่ เบ็ดเต้า
เนี่ย
เรียบเรียบร้อย
หลุดนะไว้นะ เนี่ยตวงเนี่ยไปฝั่งนู้นนี่
เรียบร้อยเนี่ยเออกลางวันมันจะจับยากหน่อย
หลุดนะ นี่นี่นี่
จับมาพี่พี่อุ้ยเปิดได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหนดูชูหน่อยชูเออว้ายหนีบหนีบหนีบระวังหนีบ
แล้ว
นี่จะไป
ตรงนี้นะ
อ่า
หย่อนหนูเลย
จับปูหนุกว่ะต้องตกปลา
ขายบาทตัวสองบาทโคตรขายให้พัน บาทห้าสิบก็พอ
แม่ถือ แต่ขามันเอาวะ
มึงจับสอง
นี่ นี
ได้ไหม
่
ได้ระวังนะเอ้ยระวังมันหนีบหนีบเออโอ้ยได้โอเค
พยายามอย่าเร็วมาก
นั่น
มันดูไม่ทัน
ไม่ใช่ เอาได้แล้ว
พยายามอย่าเร็ว
นี่
เดี๋ยวจับไง
โอ๊ย
หนีเปล่า
หนีบดิ
อะไรนะ
โอ้เก่งว่ะจับกลางวันได้อะ
เนี่ย ไหนก็สามสิบตัวเลยไปแล้วก็เอาเลยไปไปข้างหน้า